สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้มีโอกาสได้เว้ากับป้าแดงครับป้าแดงงวดที่แล้วครับเพิ่นถืก ซี ซี ครับเพิ่นบอกว่าผีเด็กน้อยมาบอกเลขเพิ่นเพิ่นก็เลยซื้อ สี่สี่เจ็ด เพิ่นก็ถืก ซี ซี ครับผมงวดนี้เพิ่นฝันต่องวดครับผมเพิ่นฝันต่องวดเพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่บ่าวหน่องฟังความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเพิ่นฝันเพิ่นอยากเว้าสู่ฟังเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังแต่ว่าผู้ใดมักเลขตัวใดหรือผู้ใดแปลฝันจากจากที่เพิ่นให้มาก็มาแปลฝันซอยกันครับเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาไปบอกเพิ่นบ่ทันได้เพิ่นก็สิเข้ามาเบิ่งบ่ทันได้เพิ่นก็สิเข้ามาเบิ่งว่า เอฟ ซี แปลเลขให้ตัวใดจังใดก็ลองฟังลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อความเชื่อส่วนบุคคลนะครับความเชื่อส่วนบุคคลจังใดทุกคนเฮาก็มีสิทธิ์ฝันได้เบิดทุกคนล่ะครับผมเพิ่นฝันเพิ่นบอกว่าป้าบ่าวหน่องเอ้ยแม่เอ้ยป้าคือฝันดีแต่เพิ่นว่าบ่าวหน่องก็เลยว่าฝันว่าจังใดแน่ล่ะเพิ่นฝันว่ามีอันรถคันหนึ่งมาจอดอยู่หน้าบ้านแต่ว่าจำทะเบียนรถบ่ได้เพิ่นว่าจำทะเบียนรถบ่ได้มันเป็นคือรถคือรถดำหน่อยนี่เพิ่นว่ามันเป็นคือรถดำคือรถดำหน่อยเพิ่นว่าแต่ว่าแม่เอ้ยแต่ว่าป้านั่นจำทะเบียนรถบ่ได้ดอกเพิ่นว่าแล้วบ่าวหน่องก็เลยว่าเป็นจังไดบัดนี้เพิ่นอันถอยหลังมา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 จอดอยู่หน้าบ้านเพิ่นว่าถอยหลังมามาจอดอยู่หน้าบ้านบัดนี้ก็บีบแตรบีบแตรเป๊ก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 เลยเพราะบัดนี้แม่ก็ไอ้ป้าก็เลยว่าผู้ใดมาบีบแตรรถหยังอยู่นี่ว่าซั่นพอย่างออกมาแทบจะสะดุ้งเลยเพิ่นว่าอันรถคันนั้นขนขนทองเพิ่นว่าขนทองมามาเทใส่ในบ้านมาเทใส่ในบ้านของป้าเต็มบ้านเลยว่าเต็มแบบเทลงมาแล้วมันก็ไหลเข้ามาเต็มพื้นบ้านเลยป้าก็ว่าว้ายแม่นอีหยังล่ะบัดนี้คือจังเป็นแนวนี้ว่าซั่นบัดนี้คนขับรถน่ะเพิ่นว่าเอามาให้เพิ่นว่าโอ้เจ้าไปเอามาแต่ไสอันจนเต็มรถว่าซั่นเพิ่นก็ว่าเออเอามาให้ว่าซั่นข่อยเทข่อยเทใส่ในเฮือนเจ้าไว้แล้วเด้อว่าซั่นพอบัดนี้แม่เพิ่นว่าแม่นี่เออป้าเพิ่นก็เลยว่าอันเอาไปคืนเอาไปคืนเพิ่นว่าเอาไปคืนจังไดเขาให้เอามาให้เจ้าเพิ่นว่าจังซี่นะเขาเอามาให้เจ้าเขาบอกว่าบ้านเลขที่นี่ของผู้นี้ผู้นี้ให้เอามาให้เจ้าเพิ่นว่าจังซี่ผมก็มาตามคำบอกเพิ่นเพิ่นว่าจังซี่นะบัดนี้แม่มันก็เลยเอ้า เอาให้ก็เอาสิเอาไว้สิเก็บไว้สิรักษาไว้เพิ่นว่าสิบัดนี้เพิ่นก็เลย อัน เอาแหวนเอาสร้อยเอาหยังมาใส่เต็มโต เหลืองเต็มโตเลยเพิ่นว่าเหลืองอลามเต็มโตเลยว่าซั่น ป้าก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นเพิ่นก็มาเบิ่งเอ๊ะ มันเป็นความจริงหรือบ่วะมันคือความจริงแห่งแต่ว่าซั่น บ่าวหนองว่าห่วย บ่แม่นอันป้าสิถือ อันเลขบ่ว่าซั่นบ่แม่นบ่แม่นสิได้โชคใหญ่บ่ว่าซั่นบ่าวหนองบอกเพิ่นสินะ ว่าจักแล้วบ่าวว่าซั่น พอเว้าแล้ว เพิ่นก็ยื่นเลขให้โตเดียว เพิ่นว่าบ่าวหนองถามแล้วป้าซื้อเลขไว้อยู่บ่ เพิ่นก็ยื่นเลขให้เพิ่นซื้อโตเดียว โตเดียวก็หลอนเลย เพิ่นก็บอกว่าลองพิจารณาเอาเพิ่นว่า ให้เจ้าลองพิจารณาเอา เพิ่นยื่นเลขให้บ่าวหนองตัวเดียวครับ หนึ่งสองสี่ ตัวเดียว ป้าเพิ่นเขียนให้ตัวเดียวหนึ่งสองสี่บ่าวหนองก็เลยว่า มันเป็นเลขหยังล่ะป้าบ่ฮู้คือกัน ตื่นขึ้นมาเลขตัวนี้มันแล่นขึ้นสมองเลย ป้าก็เลยมาเขียนไว้ หนึ่งสองสี่ เอาลองพิจารณาดูครับเด้อ เลขป้าแดงครับบ้านเลขที่ป้าแดงหนึ่งหกสี่ หนึ่งหกสี่อายุป้าแดง ห้าสิบเจ็ดปี อ่ะลองพิจารณาดูนะครับเด้อ อันเลขฝันป้าแดงครับ มีคนเอา เอาทองมาให้ ใส่รถดำมาให้ อัน เทลง เต็มบานเลยว่าซั่น แล้วเพิ่นก็เอามาใส่เต็มโตว่าซั่น ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเพิ่นเขียนให้เลขตัวเดียวเม็ดเดียว บ่าวน้องก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิ มาตัวใดเลขมันผู้ใดสิถือหรือบ่ถืออันนี้บ่าวน้องก็บ่ฮู้เด้อเพิ่นให้มาบ่าวน้องก็เลยมาเว้าสู่ฟัง ตัวเดียวเม็ดเดียวครับเลขป้าแดงครับลองพิจารณาเบิ่งมักบ่มักก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่าวน้องก็พยายามหาตัวเลขหาความฝันหา นั่นนี่มาให้ทุกคน หลายคนก็เอาช่องบ่าวหน่องไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นครับ ว่าเป็นหยัง คือบ่ เอาอัน ให้คนฝันมาเว้าเอง บ่าวหน่องเคยเว้าไปแล้วหลายรอบแล้วเรื่องนี้ เป็นหยังคือบ่เอามาเว้าเองเป็นหยังคือเอา คือจังได๋มา คือจังได๋มาเว้าเองคือบ่ให้คนอื่นเจ้าของฝันเขาเว้า บ่าวหน่องก็บอกไปในหลายๆคลิปแหละบางคนก็อาจจะเป็น เอฟ ซี ใหม่บางคนก็อาจจะบ่ทันเคยฟัง ก็มีแต่ เอฟ ซี ใหม่นั่นล่ะ เขามาบอก บ่าวหน่องก็เลยบอกเพิ่นไปว่า เพิ่นบ่สะดวกออกกล้องบ่สะดวกแม้แต่จะเว้าให้ได้ยินเสียง บ่าวหน่องบ่สามารถ ไปบังคับ คนที่เขาฝันได้ ว่า ต้องมาออกกล้องบ่าวหน่องอย่างเดียวต้องมาออกช่องบ่าวหน่องอย่างเดียวบ่าวหน่องจังสิถ่าย มันบ่แม่นครับ เฮาไปบังคับเขาบ่ได้แต่เฮาบังไปบังคับเขา คำว่าสิทธิส่วนบุคคล เขาสามารถเอามาเอาเรื่องบ่าวหน่องได้ถ้าบ่าวหน่องไป ถ่ายเขาหรือว่า ไปเอาเขามาลงช่องโดยที่เขาบ่ได้เต็มใจ ต้องเข้าใจนี้ส่วนนี้ของบ่าวหน่องนำครับ บ่าวหน่องนั่นบ่ บ่าวหน่องถามว่าบ่าวหน่องเมื่อยบ่เอามานั่งเว้าเอง เมื่อยครับ มันเมื่อยเด้ เอาความฝันคนอื่นมานั่งเว้านี่มันเมื่อยเด้มันเมื่อยเจ้าของช่องเด้ แต่บ่าวหน่องก็ต้องเฮ็ดครับเพราะว่า หลายคนเพิ่นบ่สะดวกแบบนั้นอีหลีคนทางบ้านบ่าวหน่องเพิ่นบ่สะดวกแบบนั้นอีหลีครับแต่ทางอื่นบ่าวหน่องบ่ฮู้ว่าเพิ่นมี ข้อตกลงอิหยังกันแบบใด บางคน เคยได้ยินมาว่าบางคนต้องให้เงิน จังสิเว้าให้ แบบนั้นก็มี แต่บ่าวหน่องได้มาฟรีๆโดยที่บ่ได้เสียเงิน แล้วก็หลายคนก็ถือเลขนำ ก็หลายคน บ่จำเป็นที่ต้องเสียเงินสักบาท บางคนต้องจ้างครับ ต้องจ้างมาเว้าจังสิมาเว้าให้ แต่ น้อยคนแทบจะบ่มีเลยช่องบ่าวหน่องที่จะเต็มใจเว้าโดยที่บ่ได้เสียเงิน บ่าวหน่องก็เลยต้องเคารพ กฎกติกาของคนให้ฝันนำแล้วก็ท่านผู้ชมก็ต้อง ท่านผู้ชมบางคนก็ต้องเห็นใจบ่าวหน่องนำว่าบ่าวหน่องสิได้ตัวเลขมานี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆบ่าวหน่องเสียค่าน้ำมันเองไปหาแลนเลาะ นู่นนี่นั่นบ่าวหน่องเฮ็ดเองเบิด บ่าวหน่องบ่ได้ มีสปอนเซอร์ บ่ได้มีอิหยังมา support เจ้าของเลย จกเงินเจ้าของล้วนๆนอกจากคนสิมาทำบุญกับปู่สวง แค่นั้นครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเห็นใจกันเอาอย่าสิมีแต่ว่ากันหลายเถาะ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขป้าแดงครับ หนึ่งสองสี่เม็ดเดียวตัวเดียวบ้านเลขที่หนึ่งหกสี่ อายุป้าแดงห้าสิบเจ็ดปีก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ